สะพายทำไมกระเป๋า
ก็ไม่ได้สอนใครนะพูดกลับไปในเรื่องของ เราอยู่ด้วยกันก็ไม่อยากจะให้มันเงียบ นะ ดึงเอาไว้เบรกเอาไว้ จูงเอาไว้นะแล้วเราก็เกิดความสุขแค่นี้แหละครับมนุษย์
ป้า พ่อละงงมัน
อย่าอะไรเยอะ
ทำไมมันตีหัวลงมาอย่างเงี้ย
นะฮะอย่าอะไรเยอะความสุขก็นั้นทุกอย่าง
ไม่มันอัตโนมัติ
เพียงเวลาที่เรา คิดสิ่งประการใดมันจะมี มันสมองส่วนหนึ่งที่จะ แบบว่าทำให้เราคิดไตร่ตรองทำงานนั้นได้ในโอกาสต่อไป อันนี้เรื่องจริง นะ
เอาไปเอา
พอใจโอ้ไม่อยากจะทำอะไรเลยแต่สักพักหนึ่งก็นั่งสมาธิหรืออะไรต่าง
ไป
ความโมโหแล้วมันเกิดขึ้นมาแล้วเราทำงานได้ งานนี้ผมก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วเพราะเกษียณแล้ว ลาเกษียณมา2 ปีแล้วมารับราชการมา40 กว่าปี พอแล้วช่วยแล้วช่วยหลวงช่วยกองทัพบกมา ตอนนี้ก็มานั่งช่วยวัดแล้ว <laughs> อะไรนะ เดี๋ยวถ่ายภาพเรามาถ่ายกันตรงแผงหลังด้านเหล็กตรงนี้นะครับ ช่วยๆกันนะช่วยๆกันก็พูดตลอดนะฮะพูดตลอด นะ เมื่อกี้ก็มีท่านผู้มีเกียรติท่านหนึ่ง นะมาสอบถามว่าทำไม นะเขาไม่ได้พูดแบบที่ผมเคยอยู่นะทำไมจะถ่ายไม่ได้เขาไม่ได้พูดอย่างนั้นเขาพูดกับพี่แล้ว พี่ได้ฟังหรืออะไรน้องๆเขาบอกกันที่เนี่ยว่าไม่ได้ถ่ายภาพเลยครับ ทางวัดอนุญาตนะครับ นะทางวัดอนุญาตแล้วก็กำหนดจุดถูกต้องกำหนดไว้อย่างชัดเจนแล้วก็เหมาะสม สมบูรณ์แบบทุกอย่างในการ